เรื่องของ Doraemon Doraemon ชื่อมาจากคำว่าโดราเนโกะแปลว่าแมวจรจัด เกิดวันที่ 3 กันยาคศ 2112 รหัสประจำตัวคือ MS903 เดิมที Doraemon มีตัวสีเหลือง น้ำหนัก 129 กิโลกรัม ส่วนสูง 129 เซนติเมตร เขาเป็น Doraemon ที่เป็นหุ่นยนต์ตก QC เพราะตอนทดสอบการใช้งานในโรงงาน ตัวอื่นสอบได้เต็มร้อย แต่ Doraemon สอบได้แค่ 35 คะแนน แถมเดินช้าทำงานพลาด ขี้ลืมบ่อย ถูกมองว่าไม่ค่อยฉลาด จนไม่มีใครเลือกไปใช้งานในอนาคต ของวิเศษมีมากกว่า 4,500 ชิ้น เรื่องเศร้าของหูที่หายไป จริงๆ แล้วโดนหนูมากัดที่หู Doraemon เสียใจอย่างหนัก และช็อก จนทำให้ตัวเขาเป็นสีฟ้า ตั้งแต่นั้นมาเขาเลยเกลียดหนูและกลัวหนูมาก หลังจากนั้นเขาก็ได้รับภารกิจ จากเหลนของโนบิตะมีชื่อว่าเซวาชิ ถูกส่งมายังศตวรรษที่ 20 เพื่อช่วยโนบิตะและแก้ไขอนาคตของตนเองและตระกูล Doraemon เขาคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความหวังและจินตนาการ ถึงจะเป็นแค่หุ่นยนต์แต่เขาก็มีความรู้สึก มีมิตรภาพและเต็มใจช่วยโนบิตะเสมอ ตัวละครทุกคนใน Doraemon มีด้านอ่อนแอและด้านดีซ่อนอยู่ ไม่ได้มีใคร perfect แต่ทุกคนค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน นี่แหละคือเหตุผลที่ Doraemon ยังอยู่ในใจของคนทั้งโลก